ครับ ก็ห่างหายไปนานหลายวันนะครับ พี่น้องครับ ก็ทำภารกิจนะครับ ผมติดธุระนะครับ ติดภารกิจนะครับ เมื่อวานก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับ พี่น้องครับ ครับมาวันนี้ครับผมมาต่อที่ สายอีสานนะครับมาต่อที่สายอีสานเป็น พระผงครับผมพระผงขุนแผนรุ่นรวยแสนล้านนะครับ หลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับผมเป็น รุ่นนี้เป็นรุ่นของลูกศิษย์ท่านสร้างนะครับแต่ออกวัดบ้านจานนะครับวัดบ้านจานนะครับพี่น้องครับ ลูกศิษย์ท่านก็มีหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับหลวงปู่อุดมทรัพย์แล้วก็พระอาจารย์ พระอาจารย์แจ้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีอีกหลาย คณาจารย์นะครับพี่น้องครับ ตามที่ ประวัติการสร้างนะครับผมผมก็ไม่แน่ชัดนะครับว่าสร้างจำนวนเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลครับพี่น้องครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ได้มาเช่าหามาก็ หยิบขึ้นมาให้พี่ๆเพื่อนเลยครับผมมาลงให้พี่ๆเพื่อนนะครับ <laughs> หยิบออกจาก กุหรือว่าออกจาก ตู้นะครับผมตู้เก็บวัตถุมงคลนะครับ ก็ นึกได้ว่าโอ้ องค์นี้ได้มาใหม่นะครับนึกเพิ่งนึกได้ว่าองค์นี้ได้มาใหม่ก็เลยมาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันนะครับผม ครับเป็นขุนแผนแสนล้านนะครับ รุ่นรวยแสนล้านนะครับพี่น้อง อ่านี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม กล่องก็จะมีรูปเหมือน รูปถ่ายนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่หมุนทิตาสีโลนะครับ เป็นนี้นี่อันนี้เป็นกล่องลุ้นนะครับเป็นกล่องลุ้นนะครับพี่ๆเพื่อนครับ พอดีผมแกะซีลออกนะครับผมผมลุ้นได้ เป็นตะกรุดนะครับเป็นด้านหลังเป็นตะกรุดคู่นะครับ นี่ครับเป็นตะกรุดคู่นะครับผม โชคดีมากครับเป็นด้านหลังเป็นตะกรุดคู่ นะครับ ยังไม่แกะออกจากซีลนะครับนี่ครับซีลยังเดิมๆนะครับพี่ๆเพื่อนครับ เพิ่งมาแกะนี่แหละครับ อี พี อ่าเป็นเป็น อี พี แรกนะครับผมที่เอาขุนแผนหลวงปู่หมุนนะครับ พระองค์นี้ถึงจะไม่ทันหลวงปู่หมุนก็ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าที่ว่าไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามวลสาร มวลสารหลักๆของพระผงรุ่นนี้ไม่ไม่ธรรมดานะครับพี่ๆเพื่อนครับ เป็นมวลสารที่ มีหลายอย่างครับผมมีผงหลายอย่างที่มาจาก หลวงปู่หมุนครับผมที่เป็นของเก่าของแก่หลวงปู่หมุน ตั้งแต่ท่านยังไม่ละสังขารครับแล้วก็มีหลายเกจิคณาจารย์ หรือว่าหลายพระอาจารย์ดังๆนะครับผมเป็นมวลสารที่หาได้ยากนะครับนะครับ มาผสมในองค์พระองค์นี้นะครับผมเป็นไม่ไม่ธรรมดาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ฟันธงครับว่าล้านเปอร์เซ็นต์มวลสารพุทธคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเรื่องพุทธคุณ นะครับด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดเงินนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดเงินคู่นะครับผม อันนี้ผม ถือว่าผมมาลุ้นได้นะครับผมจับฉลากได้บางองค์ก็จะไม่มีนะครับผมบางองค์ก็จะไม่มีตะกรุดบางองค์ก็จะมี ตะกรุดทองแดงบางองค์ก็จะเป็นตะกรุดทองนะครับผม ตะกรุดทองคำบางองค์ก็จะเป็นตะกรุดทอง ทองฝาบาทบางองค์ก็จะเป็นตะกรุดทองเป็นตะกรุดเงินนะครับผมและก็ตะกรุดทองแดงนะครับ บางองค์ก็จะไม่มีนะครับผมเพราะว่าเป็นกล่องลุ้นนะครับ พอดีผมโชคดีผมได้ตะกรุดเงินมานะครับ ครับพุทธศิลป์ของขุนแผนรุ่นนี้ก็จะเป็นพระปางขัดสมาธินะครับขาขวาทับขาซ้าย เป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับพี่พินเพื่อนครับ อักขระยันต์ก็จะอยู่ตรงหน้าอกนะครับเป็นอักขระยันต์ อักขระยันต์ทางวัดได้ทำการแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับ นี่ครับเป็นขุนแผนที่คล้ายๆนะครับผม พุทธศิลป์หรือว่าพิมพ์ทรงคล้ายๆขุนแผนปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงพายกุมารนะครับนะครับ นะครับ บางท่านก็บอกว่ามีผงมีผงพลายด้วยนะครับ อันนี้จะ เท็จจริงอย่างไรผมก็ไม่กล้าฟันธงครับผมไม่ไม่ไม่กล้าฟันธงให้ นะครับผมเพราะว่าถ้ากลัวพูดผิดนะครับผมถ้าพูดผิดไปก็กลัว <laughs> กลัวโดนว่านะครับกลัวโดนคอมเมนต์นะครับผมกลัวดราม่านะครับ นี่ครับพุทธศิลป์ก็คล้ายๆกับ วัดละหารไร่นะครับพี่น้องครับ แต่อักขระยันต์เห็นไหมครับอักขระยันต์แต่ละจุดจะไม่เหมือนกับวัดละหารไร่นะครับเห็นไหมครับ อักขระยันต์นี้คือ อักขระยันต์สายของหลวงปู่หมุนเลยนะครับผม ผู้ที่สืบสืบทอดหลวงปู่หมุนก็คือ พระอาจารย์จ่อยหรือว่าหลวงพ่อจ่อยบางแต่ท่านเปลี่ยนเป็น มี ผู้มาเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ให้ท่านนะครับเปลี่ยนชื่อใหม่ให้ท่านแล้วครับเป็นหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับผม จากชื่อ <laughs> ชื่อเรียกเล่นๆท่านเมื่อก่อนครับเรียกอาจารย์จ่อย แล้วมาเปลี่ยนเป็นหลวงปู่จ่อยหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับพี่น้องครับนี่ครับ พิมพ์ทรงก็จะเป็นอวบๆอ้วนๆหน่อยนะครับผมเหมือนกับหลวงปู่อุดมทรัพย์เลยนะครับผม อวบๆอ้วนหน่อยเห็นไหมครับ พุทธศิลป์สวยงามนะครับผมเป็นพิมพ์ พิมพ์ทรงคมกริบแล้วนะครับเป็น พระผงออกสีขาวนะครับผม สีขาวออกน้ำตาลนิดๆนะครับ เม็ดมวลสารดูนะครับเม็ดมวลสารโอ้โหเม็ดมวลสารไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับเม็ดมวลสารออกสีน้ำตาลอมเหลืองนะครับ มวลสารหลายอย่างนะครับผมอยู่ในองค์พระองค์นี้ไม่ไม่ธรรมดา อยู่ในองค์พระองค์นี้มวลสารทั้งสีน้ำตาลสีดำสีแดงก็ยังมีนะครับพี่น้องครับ พิมพ์ทรงนั่งดอกบัวนะครับขัดสมาธิ พิมพ์ทรงนั่งดอกบัว ดอกบัวก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกดอก อ่ามีหกดอกนะครับดอกบัวหกดอกนี่คือเอกลักษณ์ของ พระผงรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ สมพระก็คล้ายๆกับ พิมพ์วัดละหารไร่นะครับคล้ายๆกัน ด้านหลังก็จะเป็นรูป ย่ามหรือว่าถุงเงินครับผมไม่ใช่ย่าม ขออภัยนะครับเป็นถุงเงินนะครับนี่ครับ ด้านหลังจะเป็นถุงเงินแล้วก็มีอักขระยัน ยันล้อมรอบนะครับ ตรงนี้ก็เขียนคำว่าหลวงปู่หมุนทิตตสิโลนะครับ วัดบ้านจานนะครับผมรุ่นรวยแสนล้านนะครับรุ่นรวยแสนล้านตะกรุดคู่ โชคดีมากเป็นตะกรุดเงินนะครับผม ดูมวลสารครับโอ้โห มวลสารจัดจ้านนะครับผมพระองค์นี้แก่มวลสารมากนะครับถือว่าแก่มวลสารมาก ดูการผุดนะครับผมดูการผุดของเม็ดมวลสาร ผุดมาจากด้านในนะครับไม่ใช่แปะด้านนอกนะครับผุดมาจากด้านใน นะครับเม็ดมวลสาร เห็นไหมครับตรงขอบก็จะมีเม็ดมวลสารผุดขึ้น กลิ่นหอมนะครับผม กลิ่นนี่หอมดีจังนะครับ หอมน้ำว่านนะครับหอมน้ำว่านเป็น ถ้าผมได้กลิ่นน้ำว่านเนี่ยผมคิดถึง บนภูเขานะครับผมบนเขาเพราะว่าเมื่อก่อน ก่อนจะมาอยู่ที่นี่โอ้ไม่ใช่มาก่อนมาอยู่ที่นี่ ก่อนจะเปิดช่องครับผมก่อนผมจะเปิดช่องทาง YouTube คือผมได้ไปกับ ปู่ฤาษีท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้ท่านก็ไม่อยู่แล้วครับผมท่านก็ได้ละสังขารไปหลายปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็ไปธุดงค์ด้วยกันนะครับผมไป ก็ไม่เชิงว่าไปธุดงค์นะครับผมก็เคยไปปฏิบัติธรรมกับท่านอยู่ที่ทางจังหวัดหนองบัวลำพูครับผมอยู่เขาลูกหนึ่งครับอยู่ภูเขาลูกหนึ่ง ก็อยู่ โอ้หลายวันนะครับผม หลายวันก็ไปเจอหลายๆอย่าง ไปเจอว่าน พอพอดีผม เห็นบรรยากาศ กลิ่นว่านบนภูเขาผมนึกถึงนะครับผมเห็นได้กลิ่นว่านพระองค์นี้ผมนึกถึงเขาลูกนั้นนะครับ อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็จะไปนะครับผมจะไปเยี่ยมอีกสักครั้งนะครับ ครับพุทธศิลป์สวยงามนะครับผมเป็นพระ เน้นไปทางเมตตาครับผมส่วนมากขุนแผนจะเน้นไปทางเมตตา เมตตาค้าขายนะครับ คนรักคนหลงคนนิยมชมชอบ ส่วนมากนะครับผมตามที่ ผมได้ ศึกษามาหรือว่าเคยมีประสบการณ์มานะครับพี่น้องครับ จะเน้นไปทางเมตตาโชคลาภนะครับโชคลาภ จะเด่นไปทางเมตตายิ่งเป็นของหลวงปู่หมุนนะครับผมสายหลวงปู่หมุนแล้วไม่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่า สายหลวงปู่หมุนส่วนมากถึงว่าท่านจะไม่อยู่นะครับแต่ลูกศิษย์ที่สืบทอด ความ เป็น อะไรล่ะสืบทอดวิชาอาคมหรือว่าสืบทอด การที่สร้างพระสร้างเครื่องรางของขลังนี้ต้อง ยกให้หลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับผมหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับผม นะครับ ตามที่เห็นมานะครับผม ถ้าเป็นสายหลวงปู่หมุนนะครับผมก็มี รูปนี้นะครับหรือว่าองค์นี้นะครับผมหลวงปู่อุดมทรัพย์นี่แหละสุดยอดแล้วนะครับพี่น้องครับ ครับพุทธศิลป์สวยงามครับขุนแผนรุ่นรวยแสนล้านนะครับน่าจะสร้างอยู่ประมาณปีหกห้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณราวๆปลายปีหกห้านะครับผมก็ประมาณ เกือบเกือบสองปีนะครับผมก็เกือบเกือบสองปีก็ไม่ใช่ว่าพระสร้างใหม่ เมื่อวันสองวันก่อนไม่ใช่นะครับพี่น้องครับ อ่ามีตะกรุดเงินคู่นะครับผมครับพระองค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆเพื่อนนะครับผมในราคาที่ไม่แพงนะครับในราคาที่ไม่แพง ถ้าใครสนใจท่อก็ทักหาได้นะครับผมจะไม่บอกราคาตอนนี้นะครับผมแต่ถือว่า ให้เช่าหาในราคามิตรภาพนะครับพี่น้องครับ นะครับจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับหรือว่าจะโทรมาโดยตรงก็ได้นะครับพี่พี่เพื่อนครับ ผมก็เพิ่งก็เพิ่งกินข้าวอิ่มเมื่อกี้นะครับผมอาจจะพูด ผิดผิดถูกถูกก็ต้องขออภัยพี่เพื่อนด้วยนะครับพี่น้องครับเพราะว่า กินข้าวอิ่มก็รีบมาอัปโหลดวิดีโอให้พี่เพื่อนรับชมกันเลยนะครับเพราะว่ากลัวแสงแดดหมดนะครับพี่เพื่อนครับกลัวแสงอาทิตย์หรือว่าแสงแดดหมดนะครับ ถ้าแสงแดดหมดก็จบเลยครับผม <laughs> ลงไม่ได้อัดคลิปไม่ได้นะครับ อ่าครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมโทรมาหาผมโดยตรงได้นะครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีแบ่งปันครับในราคามิตรภาพ ครับสุดท้ายก็ขอบารมีองค์ขุนแผนหลวงปู่มุนทิตาสีโลรุ่นรวยแสนล้านจงปกปักรักษาให้พี่เพื่อน ได้ร่ำร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ